สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟรีสไตล์โฟน สำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาดูวิธีการแคปหน้าจอหรือ screenshot บน macOS ว่ามีวิธีการทำอย่างไรและมีกี่รูปแบบ การแคปหน้าจอบน macOS จะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกเป็นการแคปหน้าจอแบบเต็มหน้าจอ วิธีการทำก็คือให้กดปุ่ม Shift Command แล้วก็เลข 3 บนแป้นพิมพ์ เราก็จะได้รูปภาพหน้าจอแบบเต็มจอ ถัดไปรูปแบบที่ 2 เป็นการแคปหน้าจอเฉพาะส่วน วิธีการทำก็คือให้กดปุ่ม Shift Command บวกด้วยเลข 4 จะมีไอคอนเป้าเล็งแสดงขึ้นบนหน้าจอ ให้เราคลิกค้างแล้วลากไปคลุมส่วนที่เราต้องการแคป แล้วปล่อยเมาส์ เราก็จะได้รูปภาพหน้าจอแบบเฉพาะส่วน และสุดท้ายรูปแบบที่ 3 เป็นการแคปหน้าจอแถบเมนูที่อยู่ด้านบน และแถบเมนูโปรแกรมด้านล่าง วิธีการทำให้กดปุ่ม Shift Command เลข 4 และก็ปุ่ม Space Bar จะมีไอคอนรูปกล้องถ่ายรูปแสดงขึ้น ให้เลื่อนไอคอนกล้องถ่ายรูปไปที่แถบเมนูด้านบนหรือด้านล่าง แล้วคลิกเมาส์หนึ่งครั้งเพื่อจับภาพหน้าจอ เราก็จะได้ภาพหน้าจอแบบเฉพาะเมนู หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ใช้ macOS ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ